และเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะก็คือคำยืนยันนะคะจากอาจารย์ภูริสิทธิพิทักษ์นะคะที่ได้พูดถึงสรรพคุณและคุณประโยชน์นะคะของผลิตภัณฑ์BioOneที่มีส่วนผสมของสาหร่ายแดงค่ะที่ช่วยบำรุงสุขภาพของคุณได้อย่างไร แต่ว่าคุณผู้ชมคะแต่ว่าจะมาให้ที่พูดอีกนะคะก็กระไรอยู่นะคะเพราะวันนี้ค่ะเราก็ได้ลงพื้นที่นะคะเพื่อไปสอบสัมภาษณ์กับผู้ที่ได้ใช้นะคะและได้ทานผลิตภัณฑ์BioOneถึงที่เลยล่ะค่ะแต่ว่านะคะเขาจะมีปัญหาสุขภาพอย่างไรทานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะทำไมถึงติดใจกับผลิตภัณฑ์ของ BioOne เดี๋ยวเรานะคะไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ที่มีอาชีพเสริมสวยค่ะ เวลาทำงานเนี่ยต้องใช้เวลายืนทำนานๆแล้วทีเนี้ยมันรู้สึกปวดเมื่อย ที่เข่า นะแล้วมันก็มีเสียงดังกรอบแกรบ พอดีพี่ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ BioOne ทางทีวีก็เลยสั่งมาทานดู ทานได้ประมาณ2กระปุกแล้วค่ะวันละเม็ดก็รู้สึกอาการดีขึ้น ไม่มีเสียงดังเท่าไหร่ค่อยๆอาการค่อยๆดีขึ้นตามลำดับอะค่ะ ก็คิดว่าจะลองทานไปเรื่อยๆ
ผมมีปัญหา เรื่องความจำ จากการทำงาน กับลูกน้อง เวลาสั่งงานลูกน้องอาจหลงหลงลืมลืมสั่งแล้วสั่งอีกบางทีก็ สั่งผิดสั่งถูก เกิดจากความจำ ประกอบกับสายตาที่อายุมาก ฝ้าฟางมองอะไรไม่ชัดไม่เจน หาซื้อยามาหลายอย่างแล้ว อาการดังกล่าวก็ไม่ดีขึ้นเลยกินหลายผลิตภัณฑ์แล้ว มาวันหนึ่งได้ดูทางเคเบิลทีวีมีผลิตภัณฑ์ ยี่ห้อหนึ่งชื่อ BioOne ผมซื้อมาทาน ผลิตภัณฑ์BioOneซื้อมา2กระปุกก็เริ่มรับประทานวันละเม็ด วันละเม็ดไป ปรากฏว่าอาการดังกล่าว จากการสั่งงานลูกน้องจากความจำ มันกลับคืนมา ได้ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็สายตาที่เคยฝ้าฟางก็กลับมองเห็นอะไรได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งตอนนี้ผมก็รับประทานผลิตภัณฑ์ของBioOne อยู่ตลอด
ค่ะ น้องได้เปิดร้านขายอาหารนะคะ ทีนี้ในการขายอาหารเนี่ยมันต้องใช้เวลายืนในการทำอาหารนานนะคะ แล้วก็รู้สึกมันปวดเมื่อยตามขาตามเข่า แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงพอดีไปเปิดทีวีดู เจอผลิตภัณฑ์ของ BioOne น้องก็เลยลองซื้อมารับประทาน หลังจากที่ได้รับประทานผลิตภัณฑ์ BioOne ไปแล้ว2กระปุกรู้สึกมีอาการดีขึ้น ไม่ปวดเข่าไม่ปวดขาไม่ปวดตาน้ำตาไม่ไหลรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช้ดีจริงๆ
และนี่ก็คือเสียงสัมภาษณ์นะคะ จากผู้ที่ได้ใช้และได้ทานผลิตภัณฑ์BioOneจริงๆค่ะ ซึ่งแต่ก่อนนะคะเขาก็มีปัญหาเรื่องของสุขภาพเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าผลิตภัณฑ์BioOneนั้นไปตอบโจทย์จึงทำให้คุณพี่ท่านนั้นหลายๆคนด้วยเช่นกันนะคะ ก็พึงพอใจและมีการบอกต่อด้วยนะคะคุณผู้ชมคะแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะแล้วก็อยากจะมาใช้และทานผลิตภัณฑ์BioOneนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างหน้าจอ 1 กระปุกนะคะ ย้ำนิดหนึ่งว่ามีทั้งหมด 60 แคปซูล ทานวันละ 1 แคปซูลก็เพียงพอแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ 1 กระปุกนั้นสามารถทานได้ถึง 2 เดือนนะคะ ราคาเพียงแค่ 2,500 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่บอกว่าแหมคุณทิพย์ขามีโปรโมชั่นพิเศษอะไรให้หรือเปล่า แน่นอนค่ะคุณผู้ชมคุณสามารถที่จะนะคะโทรเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้เลยนะว่ามีโปรโมชั่นอะไรพิเศษให้หรือเปล่า เพราะว่าดูมาจากรายการสุขภาพดีกับ BioOne เชื่อได้เลยล่ะค่ะว่าคุณจะได้รับโปรโมชั่นที่สุดแสนจะคุ้มค่าแน่นอนค่ะ ฝากไว้ด้วยละกันนะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจโทรไปปรึกษาเลยค่ะตามหมายเลขนี้เลย แต่วันนี้นะคะเวลาของทิพย์หมดลงแล้วนะคะ ยังไงก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านสำหรับทุกการติดตามชมรายการค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกสายด้วยนะคะ ที่โทรเข้าไปแล้วก็ทุกๆท่านนะคะที่ ได้สั่งผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยล่ะค่ะ ไว้โอกาสหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะทิพย์จะไปสัมภาษณ์ใครนะคะ โปรดติดตามด้วยละกันค่ะ วันนี้นะคะ เวลาของทิพย์หมดลงแล้วขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ